เช้าวันต่อมาหลังจากดอยตกลงเข้าปาร์ตี้จึงได้มารวมกลุ่มนั่งโต๊ะที่กิลกับทีมของรันกะกับทำความรู้จักคนในปาร์ตี้ คนนี้ชื่อมิกะเป็นนักเวทสาวเผ่ามนุษย์คอยเสริมพลังสนับสนุนแอร์และก็ใช้เวทโจมตีได้อยู่ rank เก้าและแอนนาสาวเอลฟ์เธอเป็นนักธนูอยู่ rank แปดส่วนฉันคือนักดาบเผ่ามนุษย์อยู่ rank เจ็ดหญิงสาวมิกะมองมาทางดอยเอ่ยถามด้วยความสงสัย แล้วนายล่ะเป็นสายอะไรระดับไหน ผมหรอก็ไม่รู้สิ เมื่อดอยได้ฟังเช่นนั้นก็คิดคนเดียวในจิตใจไปชักพัก ก็แบบมาต่างโลกฟังภาษาได้แต่ดันอ่านไม่ออกเนี่ยสิ เลยอ่านสิ่งที่อยู่ในบัตรนักผจญภัยไม่รู้เรื่อง งั้นถามพวกนั้นไปแล้วกัน เมื่อคิดได้เลยถามไป เออ คือผมอ่านหนังสือไม่ออกคือว่าช่วยดูบัตรของผมหน่อยครับ เขาทำการยื่นบัตรนักผจญภัยให้ดู รันกะจึงเอ่ยออกมา นายอยู่แรงค์สิบคือว่าเป็นนักผจญภัยใหม่หรอ ใช่ครับ น่าแปลกแฮะคนปกติก็น่าจะรู้เรื่องแค่นี้สิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันอธิบายเรื่องการขึ้นแรงค์กฎของกิลด์และการอัพสายบัตรให้ สรุปกฎหลักโดยย่อ หนึ่ง ห้ามข่มขืนนักผจญด้วยกันหากจับได้จะโดนตัดไข่ถ้าเป็นผู้หญิงจะโดนเย็บช่องคลอด สอง หากจับได้ว่าขโมยไอเทมจะติดคุกและถูกตัดสิทธิบัตรนักผจญภัย สาม หากพบว่าแจ้งทำภารกิจสำเร็จเท็จ จะโดนปรับเงินคูณ ยี่สิบ จากค่าว่าจ้างเดิม ส่วนสายบัตรนั้นสามารถอัพการเรียนรู้ไปทางไหนก็ได้ จะเสริมความแกร่งหรือเป็นสายเวท แต่โดยส่วนใหญ่จะเน้นไปทางสายใดโดยเฉพาะ เพราะหากอัพทุกอย่างคือมันจะกากอนาถ้าพลังเวทเราต่ำ และการขึ้นแรงนั้นทางกิลจะเป็นคนกำหนดความสามารถและทำการทดสอบเพื่อเลื่อนขั้น เมื่อดอยฟังก็ถึงกับนึกขึ้นมาได้ ไม่น่าละมาต่างโลกถึงไม่มีคดีข่มขืนในหมู่นักผจญภัยออกมาเยอะ เพราะกฎเขาโหดจริงๆ รันกะเอ่ยถาม แล้วนายอยากจะเป็นสายอะไรละเอาจริงฉันว่านายควรเป็นสายนักเวทนะ เพราะค่าความฉลาดของนายมันดูดีสุด แต่เอาเถอะมันพัฒนากันได้อยู่แล้วจะเลือกตามความชอบเลยก็แล้วแต่ เมื่ออธิบายข้อมูลหลักๆเสร็จสิ้น ก็เข้าสู่การพูดเรื่องภารกิจที่จะทำในครั้งนี้ รันกะผู้เป็นหัวหน้าปาร์ตี้จึงอธิบายถึงงาน งั้นจะมาพูดถึงภารกิจที่เราจะทำในครั้งนี้นะ โดยเราจะฆ่ามอนเตอร์หมู่ป่ายักษ์ที่มาก่อกวนบริเวณป่าแถวนี้โดยค่าจ้างของภารกิจนี้คือ ยี่สิบ เหรียญเงิน ทุกคนต่างตกใจกับค่าจ้างของภารกิจนี้ แอนนาถามด้วยความสงสัย นี่แค่ปราบออคระดับล่างเองทำไมถึงจ่ายแพงขนาดนี้ รันกะตอบกลับไป เห็นว่าเพราะมีผู้นำแปลกๆอยู่ก็ไม่แน่ใจแต่เอาเถอะเชื่อมือฉันได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกับหน้าตาที่มั่นใจ ทำให้คนในปาร์ตี้ต่างก็ไว้ใจ เช้าวันถัดมาทุกคนได้มารวมตัวกันหน้าประตูเมืองแล้วเริ่มเดินทางออกเดินทางไปยังป่าข้างๆเมืองมุ่งหน้าไปบนเขา สภาพเต็มไปด้วยภูผาสูงชันซับซ้อน ต้นไม้ขึ้นดกเขียวขจีทั่วแผ่นดิน เมฆีท้องนภาสีครามสดใส ในระหว่างที่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในพงไพร เพื่อหาหมูป่าออกดอยได้แต่ครู่คิดว่าตัวเองควรจะใช้พลังยังไง อืมเราควรเป็นสายไหนดีนะ รันกะเอ่ยขึ้นมา เอาละเรามาพักกันก่อนเถอะ ทุกคนหยุดพักนั่งลงด้วยความเหนื่อยล้าตรงหน้าบ่อน้ำตกสูงชัน ที่ไหลด้วยความเร็วของมวลวารีมหาศาลและตั้งแคมป์ก้องไฟหน้ากอพัก ดอยเข้าไปในพงไพรเพื่อหาฟืนแต่ในระหว่างนั้นสายตาของเขาก็เจอกับดอกไม้บางอย่างที่ขึ้นบริเวณหินขนาดใหญ่มีสีม่วงอมดำขึ้นเป็นหอย่อมย่อมเขาจำขึ้นมาได้ในหนังสือที่เคยอ่าน มันคือบุปผาเสริมพลังหากกินเข้าไปจะช่วยกำลังกายให้แข็งแกร่ง จึงเด็ดมาใส่ในขวดกระบอกไม้ไผ่พร้อมกับคิดอยากช่วยคนในทีม เราเองก็อยากมีประโยชน์กับคนในทีม ถ้าเก็บนี่ไปคงช่วยได้บ้างแหละ ชายหนุ่มเดินกลับมาในแคมป์เห็นรันกะกำลังผ่าท้องปลาที่จับมาจากบ่อน้ำตก ขนาดของมันใหญ่ประมาณปลาคราฟตัวโต ดอยได้แต่สงสัยถามด้วยความเป็นห่วง เออ ปลาที่จับมาจากน้ำตกเนี่ยส่วนใหญ่จะกินผลไม้จากธรรมชาติ อาจกินผลไม้มีพิษด้วยจะไม่เป็นอะไรหรอ รันกะใกล้ฟังเช่นนั้นก็ตอบกลับ อ๋อเรื่องนั้นหรอแค่ให้แอนนาใช้เวทถอนพิษก็ได้แล้ว เมื่อดอยฟังแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจเอ่ยกลับไป นี่พอดีเจอสมุนไพรดีเข้านะลองเอาไปใส่ในอาหารดูสิ เขายื่นดอกไม้นั้นให้ รันกะใส่สมุนไพรดับกลิ่นในท้องของปลาและย่างบนกองไฟ ผ่านไปไม่นานทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหาร โดยมีปลาย่างตัวโตหนึ่งตัวกับผลไม้หลากสีสันจากธรรมชาติ ทุกคนต่างนั่งลงกินด้วยความเอร็ดอร่อยกลิ่นของปลาย่างที่ใส่สมุนไพรนั้น หอมระมุนเนื้อของปลาเองก็แน่นไม่เละกินเข้าไปรู้สึกถึงรสอูมามิ ผลไม้จากป่าเองกินแล้วรู้สึกถึงความสดชื่นพอกัดเข้าไปน้ำข้างในก็ทะลักออกมามีรสเปรี้ยวหวาน ทั้งกลุ่มน้างอลงกินด้วยความอร่อยแต่แล้วกลับมีเสียงฝีเท้าขนาดใหญ่ดังออกมาเป็น ตุ้มตุ้ม ปรากฏเป็นพวกออกที่ได้กลิ่นปลาจึงเดินมาหา ขนาดตัวของพวกมันนั่นใหญ่ยักษ์สูงราวสามเมตร มีหัวเป็นหมูรูปร่างอ้วนใส่แต่กางเกงหนังสัตว์ ในมือถืออาวุธเป็นสากกระเบือใหญ่ ออกเดินมาประมาณสี่ตนเมื่อเห็นเหล่านักผจญภัยที่กำลังกินสิ่งที่พวกมันต้ามาหาจึงเข้ามาทำร้าย รันนะเห็นแบบนั้นถึงรีบชักดาบที่เอวเข้าต่อสู้ทันที สากกระเบือถูกฟาดลงมารันกะใช้ดาบขนาดใหญ่ตั้งรับกระโจมตี ด้วยแรงกระแทกอันหนักหน่วงทำให้พื้นบริเวณขาของรันกะยุบลงเล็กน้อย แอนนาเห็นแบบนั้นจึงหยิบธนูง้างยิ่งไปที่ลูกตาของมัน ออกร้องออกมาด้วยเสียงเจ็บปวดเหมือนหมู ในขณะเสียจังหวะก็ถูกรันกะแทงเข้าไปที่ท้อง แต่ว่ากลับมีบางอย่างผิดแปลกเจ้าหมูยักษ์ตัวนี้กลับใช้พลังเวทมนต์ได้ ร่างกายของมันค่อยๆผสานรักษาบาดแผล รันกะถอยออกมาตั้งรับแล้วให้มิกะเสริมพลังเวทสนับสนุน เขาทำการหยิบปลาย่างปลาเข้าไปบดบังทัศนวิสัยแล้วเข้าตอบโต้ทันที พวกออกสี่ตัวนั้นไม่สามารถต่อกรได้เลย สายตาของดอยมองอย่างจดจ่อด้วยความตะลึงพรางคิดในใจ นี่น่ะหรอต่างโลก แต่ว่าเขากลับเหมือนเพิ่งนึกอะไรได้ มีออกบางตัวกินปลาที่รันกะปาด้วยสมุนไพรที่ดอยใส่เข้าไปทำให้ร่างกายของมันแข็งแรงขึ้นเส้นเลือดปูดขึ้นมาตามร่างกาย เมื่อดอยเห็นแบบนั้นทำเอาตกใจคิดกระวนกระวาย ที่บอหายและตรูลืมบอกรันกะเรื่องสมุนไพร ออกตัวนั้นต่อยรันกะจนกระเด็นไปชนกับหินหน้าผาน้ำตก เขาพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อย เก่งจริงๆพวกหมูบ้านี้หรือว่าฉันอ่อนเอง ดอยพูดในใจอย่างรู้สึกก็ผิด เปล่าความผิดกรูเอง และอยู่ๆได้มีควันดำเกิดขึ้นมาตรงกลางต่อสู้ มิกะผู้เป็นนักเวทรู้ดีจึงจะตะโกนเตือนทุกคน แต่ก็ถูกออกตัวที่ห้าโผล่ออกมาจากด้านหลังปิดปากเอาไว้ พร้อมกับมองลงมาด้วยรอยยิ้มน่ากลัว